ดวงD วาไรตี้
ดวงตะวันสาดแสงมีโชคร้อนแรงนะครับและมีดวงร่ำรวย ฟันธงห้าวันเกิดที่ สุดยอดสุดฮอตสุดรวยแน่นอนได้แก่คน วันอังคาร Magician เทพแห่งเวทมนต์เทพแห่งการพยากรณ์และมีคำว่า Infinity อันนี้ไม่ได้ปังและร้อนแรงธรรมดาครับปังทั้งงานทั้งเงินทั้งความรักครอบครัวและชื่อเสียง นี่คือคนวันแรกนะครับมาดูคนต่อไปนะครับคือคนวันพฤหัสได้ราชินีถือเหรียญนั่งบัลลังก์เศรษฐีนีเศรษฐีนีบ่งบอกถึงดวงชะตาที่มีโอกาสเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีและอภิมหาเศรษฐีอย่างร้อนแรงเลยครับอ่ะเรามาดูเรียงคนวันต่อไปเลยครับก็คือคน วันศุกร์วันศุกร์ได้ไพ่หกเหรียญหมายถึงอิสระทางการเงินแปลว่าไม่ต้องเครียดเรื่องเงินเรื่องทองใช้จ่ายอย่างมีความสุขอย่าง เห็นรอยยิ้มของการเงินนะครับและไม่สะดุดนะครับโอเคมาดูคนต่อไปเลยนะครับ คน วันเสาร์นะครับได้ไพ่ The Sun Popular ของคำว่าอสังหาริมทรัพย์มรดก นะครับโชคลาภถูกรางวัลใหญ่ติดต่อกันนะครับมีโอกาสเป็นรางวัลที่หนึ่ง ได้ด้วยนะครับ และวันสุดท้ายนะครับก็คือ คน วันอาทิตย์ True of Wands เป็นดวงชะตาที่ร้อนแรงจากเงินแดนไกลจากต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางธุรกิจไม่ว่าจะเป็นทางคู่รักไม่ว่าจะเป็นทางโชคลาภปังมากเพราะฉะนั้นฟันธงนะครับห้าวันที่สุดฮอตนะครับในดวงตะวันสาดแสงมีโชคลาภที่ร้อนแรงแบบร่ำรวยนะครับคือคน วันอังคาร พฤหัส ศุกร์ เสาร์และอาทิตย์ครับจากผมหมอแอ้เดอะเมจิกแมนครับสวัสดีครับ